เกี่ยวกับมุมมองของ ฟิทช์ Rating ค่ะที่พูดถึงความเสี่ยงความท้าทายของแบงก์ท้องถิ่นของอเมริกานะคะเขาบอกว่าในปีหน้ายังมีความท้าทายที่รอคอยกันอยู่ ยังมีประเด็นเรื่องของสินเชื่อนะคะที่ดูเหมือนว่าเรื่องนี้เนี่ยจะทำให้ธนาคารท้องถิ่นของอเมริกาต้องมีการปรับตัวเลยทีเดียว
ออมทรัพย์ดิจิทัล Profit ดอกสูงสุด หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์เปิดเลยที่แอป แอล เอช บี ยู จาก แอล เอช Bank
ทางด้านของ ฟิทช์ บริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือชั้นนำของโลกค่ะเปิดเผยถึงธนาคารในท้องถิ่นสหรัฐนะคะว่าจะเผชิญความท้าทายต่อไปค่ะในปีหน้าเนื่องจากข้อจำกัดเรื่องของขนาดธุรกิจหรือแรงกดดันเกี่ยวข้องกับการเติบโตของสินเชื่อเพื่อการพาณิชย์ ฟิทช์บอกว่าข้อจำกัดเรื่องขนาดของธนาคารท้องถิ่นก็จะทำให้เกิดแรงกดดันกับการลดต้นทุนและการออกสินเชื่อซึ่งจะกระทบกับการรองรับหนี้สินที่เพิ่มขึ้นโดยไม่กระทบต่ออันดับเครดิตค่ะหรือที่เรียกว่า ratingheadroom นะคะแล้วก็จะทำให้ผู้เล่นรายใหญ่กว่าเนี่ยอยู่ในสถานะที่ดีในการชิงส่วนแบ่งตลาดนอกจากนี้ค่ะความล่าช้าในการผ่อนคลายนโยบายการเงินก็อาจจะส่งผลต่อการแข่งขันเรื่องของเงินฝากและการเติบโตของเงินกู้ที่ชะลอตัวลงซึ่งเกิดขึ้นนับตั้งแต่ธนาคารกลางนะคะของสหรัฐหรือเฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อสกัดเงินเฟ้อจนไปแตะที่ร้อยละ ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้า ในปัจจุบันด้านธนาคารท้องถิ่นรายใหญ่ที่เน้นการปล่อยสินเชื่อเชิงพาณิชย์ก็เผชิญกับการชะลอตัวของความต้องการสินเชื่อซึ่งในบางรายการเนี่ยอาจจะลดลงคิดเป็นตัวเลขสองหลักเมื่อเทียบรายปีเลยทีเดียวทางนี้ธนาคารระดับท้องถิ่นของสหรัฐก็เผชิญกับปัญหาปั่นป่วนค่ะในช่วงต้นปีที่ผ่านมาหลังจากทางด้านของ Silicon Valley Bank นะคะหรือ SVB ล้มอย่างกระทันหันเนื่องจากการขาดทุนทางบัญชีอย่างมหาศาลจากการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของอัตราดอกดอกเบี้ยค่ะก็ทำให้ผู้ฝากเนี่ยแห่ไปถอนเงินนะคะจากธนาคารภายในไม่กี่วันหลังจากมีรายงานปัญหาดังกล่าวในไตรมาสสามปีนี้ค่ะธนาคารท้องถิ่นหลายแห่งก็รายงานผลประกอบการที่สะท้อนแรงกดดันเกี่ยวกับรายได้จากดอกเบี้ยสุทธิที่เกิดจากส่วนต่างระหว่างรายได้จากการปล่อยสินเชื่อของแบงก์กับรายจ่ายในส่วนดอกเบี้ยเงินฝากสำหรับลูกค้าข้อมูลจากเฟดก็ระบุนะคะว่าสินเชื่อเพื่อการพาณิชย์และอุตสาหกรรมลดลงติดต่อกันค่ะสองไตรมาสหลังการล้มลงของ SVB นะคะซึ่งคิดเป็นมูลค่า สองจุดเจ็ดห้า ล้านล้านดอลลาร์นับจนถึงสิ้นเดือนกันยายนค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะแค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดค่ะรายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ